สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเราผมยุ่งคนเดิมนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปลุ้นกันว่าเราอ่ะจะติดมหาลัยที่ไหนอีนี้ตอนนี้ก็ EP 2 แล้วเนาะ คือคลิปนี้นะคะ คลิปที่ถ่ายอันนี้ถ่ายวันที่ 28 พฤษภาแต่ว่าเราถ่ายคลิปวันลุ้นประกาศไว้ด้วยวันที่ 18 พฤษภาเนาะ แต่ว่าเรามาถ่ายคลิปเปิดใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปเปิดเราอันเก่ามันทุเรศมากทุกคน คือแบบว่าเราร้องไห้อะเราร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดอะเออ เราร้องไว้ก่อนแล้ว เพราะเรากลัวหลุดเนาะ เรา panic อะทุกคนแบบเราเป็นคนแบบขี้ panic มากแบบว่ามือสั่นเสียงสั่นร้องไห้อะไรเงี้ยเออ ก็เลยมาถ่ายคลิปเปิดใหม่ดีกว่านะ เพราะว่าคลิปเก่าพูดไม่รู้เรื่องเนาะ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าการจัดอันดับการเลือกของเราเนาะ คือข้างหลังอาจจะรกนิดนึงนะนี่มันแบบกล่องใส่ชีทที่ตอนอ่านหนังสือสอบอะแล้วโต๊ะมันก็แบบค่อนข้างรก โอเค เข้าประเด็นกันเลือกอะไรบ้างเนาะ อันดับ1 1ถึง7อะเราเลือกจิตวิทยาหมดเลยทุกคน เพราะว่าเราอยากเรียนเนาะอยากเรียนมาสักพักแล้ว ก็ คือเราก็ทำใจไว้แหละว่าอาจจะไม่ติดนะ เพราะว่ารอบ1รอบ2เราก็ยื่นจิตวิทยานะคะ ยื่นทั้งมชมสวศิลปากรเรายื่นภาคพิเศษนะเราหลุดหมดเลยทุกคนหลุดแบบ หลุดอะอันดับ1เอ๊ะรอบ1รอบ2อะคราวนี้เราก็เลือกเหมือนเดิมจิตวิทยาอยู่ใจมันยังจิตวิทยาอยู่แล้วก็เลือก1ถึง7เลย แต่ว่าก็มีมทมสวแล้วก็เกษตรเนาะเกษตร5อันเลยทุกคนแต่คือเกษตรอะมันจะเป็นแบบออกไปทางวิทย์เลยเพราะยื่นอะไรก็ใช้แต่พวกคะแนนวิทย์แต่เราเด็กศิลป์คำนวณแล้วก็ไปสอบแบบว่าไม่ได้อ่านเนาะแต่ว่าเราก็จะยื่นอยู่ดีนะคะทุกคน แต่ว่าคือคะแนนมาถึงขั้นต่ำปีที่แล้วไงเราก็เลยยื่นไปเนาะ5อันเลย ส่วนอันดับ8นะคะเราก็คิดนานมากว่าแบบจะยื่นอะไรดี เราก็หาว่าตัวเองชอบอะไรชอบในด้านไหนเนาะ คือถ้าเราติดอันดับ8เราก็ต้องไม่เสียใจอะเข้าใจปะแล้วก็คะแนนก็ค่อนข้าง safe เราก็เลยเลือกหานานมากแล้วเราก็มาเจอของมทนะคะ ธรรมศาสตร์เป็นการจัดการเอ้ยเป็นคณะสหเวชวิทยาศาสตร์การกีฬาการจัดการกีฬานะ เพราะส่วนตัวชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็ไปอ่านหนังสือมาเกี่ยวกับการจัดการก็เรียนพวกแบบว่าบัญชีนู่นแล้วก็เรียนกับการจัดการอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราสนใจอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกเป็นอันดับ8เนาะก็คือถ้าได้ก็ไม่เสียใจ แล้วอีกอะแล้วคะแนนมันก็ค่อนข้าง safe ด้วยอันดับ8เนาะแบบว่า safe แบบพอตัวเลย เพราะว่ามันใช้วิชาที่ใช้ยื่นอะคือเราได้เยอะนะ เราได้ค่อนข้างเยอะมันก็เลย safe เนาะส่วนอันดับ9อันดับ10เราก็คะแนนก็ safe อยู่นะ อันดับ9เราเลือกเป็นเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ของมอเกษตรส่วนอันดับ10เป็นวิศวะอาหารเทคโนโลยีอะเทคโนโลยีอาหารของศิลปากรเนาะอันนี้คะแนน safe แบบ20กว่าคะแนนเลยนะ แต่เราอะบนไว้ว่าอยากได้อันดับ1ถึง8เนาะถ้าคือแบบว่าคือเราไม่ค่อยอยากได้อันดับ9ถึง10เท่าไหร่แต่ว่าถ้าได้1ถึง8อะก็บนไว้ว่าจะลดน้ำหนักเนาะ ใช่โอเคก็ประมาณนี้นะที่แบบจะพาไปเปิด จะพาไปดูกันว่าจะติดไหมก็ไปดูวันที่18พฤษภาคมกันเลยค่ะทุกคน ก็ จะมาเปิดกัน นะโอ๊ย อากาศดีแบบนี้ ผมจะพูดยังไงผมก็ผม เอาละ อยากลองให้ดูนะ G A R O D เอาจะกดแล้ว ไปกดแล้วนะกลัวหลุดมากเลยอะ ติดแล้ว ติดการจัดการกีฬามอทอ ก็ติดแล้วนะคะทุกคนถึงจะไม่ติดจิตวิทยาแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่หลุดเนาะ เฮ้ยร้องไห้หน้าเละเลย ติดแล้ว เมื่อกี้สรุปว่า ทุนหน้าเละแน่เลยแต่ว่าติดแล้วนะทุกคน ติดแล้ว ไงกันบ้างคะหลังจากที่เห็นเราสติแตกในการลุ้นผลสอบเนาะคือร้องไห้หนักมากแบบว่าหน้าเละร้องไห้แบบไม่คีบลุกเลย ก็หลังจากที่รู้แล้วว่าเราติดสายวิทยาศาสตร์การกีฬาการจัดการกีฬาของม.ธรรมศาสตร์นะคะคุณชื่อยาวมาก เหนื่อยก็คือเราโอเคนะคะเพราะว่าเราก็บ่นไว้ด้วยแหละว่าถ้าติด1ใน8จะลดน้ำหนักเนาะ ลดต้องลดจริงๆนะคะ3โลเราบ่นไว้3โลเนาะ เหนื่อยอ่ะคือเราทำคลิปแล้วแบบว่ามันจะเจ็บคอตลอดเลยเพราะปกติเราไม่ค่อย พูดเยอะขนาดนี้ไง โอเค ก็เรายังไม่มีความคิดที่จะซิ่วเนาะแต่ว่าต้องรอดูก่อนนะเพราะตอนนี้คือแบบโอเคเลยนะคะเราชอบหลักสูตรและอะไรพวกนั้นของการจัดการกีฬาของมท.ด้วยเนาะ ต่อจากนี้นะคะเราก็จะพูดถึงคะแนนขั้นต่ำนะคะที่ทปอ.ปล่อยออกมาเนาะว่าประมาณเท่าไหร่กันบ้าง จิตวิทยาคะแนนแรงมากนะทุกคนถ้าใครอยากเรียนก็เตรียมตัวดีๆเลยนะเพราะว่าการแข่งขันสูงมากนะจิตวิทยาคือสูงขึ้นทุกปีเลยอย่างปีนี้ที่แรงๆมีธรรมศาสตร์เราอยากเข้าธรรมศาสตร์มากนะของจิตวิทยาอะไรเงี้ยแต่ว่าคะแนนหนูสู้เขาไม่ไหวจริงๆแล้วก็ อย่างเช่นอะไรกันจิตวิทยาเกษตรจิตวิทยาคลินิกคนสมัครมา 2,000 กว่าคนเลยรับ8คน รับแค่8คนทุกคนก็คือน้อยมากรอบพอร์ตก็รับน้อยเนาะ ก็ลองไปหาดูนะคะถ้าใครสนใจจิตวิทยา ต่อไปเราจะมาพูดถึงคณะที่เราติดกันบ้างนะคะ เป็น สหเวชวิทยาศาสตร์การกีฬา การจัดการกีฬาเนาะไม่ใช่แบบว่าฝึกสอนหรือวิทยาศาสตร์ออกกำลังกายด้วยนะ เป็นการจัดการกีฬาก็จะเรียนพวกแบบว่า เรียนสปอร์ตด้วยเป็นเรียนกีฬาด้วย แล้วก็จะเป็นเรียนการจัดการก็จะมีเรียนพวกบัญชีการตลาดมัลติมีเดียต่างๆนะ ซึ่งเราอะยังไม่ได้เรียนเราก็คงไม่รู้ลึกขนาดนั้นอ่านหลักสูตรแบบคร่าวๆเนาะ โอเค เราจะมาพูดถึงขั้นต่ำแล้วก็คะแนนอะไรพวกนี้ของคณะที่เราติดกันนะคะ คณะที่เราติดนะคะ คนสมัครเยอะขึ้นประมาณเท่าตัวเลยนะคะ เพราะว่าปี 64 นะคนสมัครอยู่ที่ประมาณ304 คนเนาะส่วนปีนี้นะคะ คนสมัครอยู่ที่ 640 ก็คูณ 2 เลยอะ แล้วก็ขั้นต่ำปีที่แล้วอยู่ประมาณ 30 เนาะ29 30 เองเราก็เลยยื่นไปอย่างมั่นใจว่า ต้องติดแล้วไหมอะไรอย่างนี้ แต่ปีนี้นะคะ ขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ขั้นต่ำปีนี้นะคะอยู่ที่ 46 นะคะ สูงสุดอยู่ประมาณ 50 กว่าๆ56 หรือ 57 นี่แหละ เรานะคะที่ยื่นเราติดนะคะได้ 51 คะแนนเนาะ วิชาที่ใช้ยื่นนะคะ ของปีนี้ก็จะเป็นแบบไทย ไทยสามัญสังคมสามัญอังกฤษสามัญแล้วก็ แกดไทยเนาะซึ่ง วิชาไทยกับสังคมเราได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยแบบดึงคะแนนไอ้พวกอังกฤษเราได้มา 40 เนาะ ซึ่งมันน้อยเนาะ แล้วก็แกดเชื่อมเราก็ได้แบบ ได้ไม่เยอะอะ เท่าไหร่วะเริ่มลืมไปน่ะนั่นแหละส่วนไอ้ไทยกับสังคมอ่ะมันเลยดึงคะแนนของไอ้ตัวพวกนี้มา มันก็เลยได้ประมาณ51นะคะ ก็ได้ ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยติดคณะนี้มานะคะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมี EP 3 ต่อไหมถ้าเป็น EP 3 ก็จะทำพวกแบบว่าสอบสัมภาษณ์เนาะรอบ3เป็นยังไงเนาะก็รอติดตามได้ทุกคนถ้าทำเนาะ โอเคก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่ที่ถือนี่คือปิ่นปักผมนะถือมาทั้งคลิปแล้วแบบมันต้องมีอะไรเป็นไมค์หรอหรืออะไรก็ไม่รู้ก็ไปจริงแหละบ๊ายบาย